คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะที่จังหวัดอุตรดิตถ์กันหน่อยแล้วกันเรื่องนี้เนี่ยโหดร้ายมากนะคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเนี่ยนะฮะบอกว่ามีสามีเนี่ยได้ใช้มีดเนี่ยนะปาดคอภรรยานะจนหัวขาดอ่ะ พอชาวบ้านเนี่ยไล่จับเนี่ยนายคนนี้ก็วิ่งหนี
อืม
แล้วหิ้วหัวภรรยาเนี่ยไปโยนทิ้งเอาไว้ในเล้าไก่นะฮะเหตุเกิดขึ้นที่ตำบลชัยชุมพลอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะชาวบ้านก็บอกว่าสามีภรรยาเนี่ยทะเลาะกันคือนั่งดื่มเหล้าด้วยกันนั่นแหละแล้วทะเลาะกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการฆ่ากันตายเมื่อไปตรวจสอบเนี่ยที่บ้านอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยนะก็สามีใช้มีดอิโต้ปาดคอภรรยาขาดก่อนที่จะหิ้วศีรษะของภรรยาเนี่ยวิ่งหนีออกจากบ้านนะครับและไปโยนทิ้งเอาไว้ในเล้าไก่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ไปตามจับกุมตัวมาได้คนที่ลงมือก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายนรินทร์นะครับล่าสุดครับเขาก็เค้นสอบถามว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องทำกับภรรยาแบบนี้เขาตอบว่าไงรู้ไหม เขาบอกว่าตอนที่นั่งดื่มกันเนี่ยนะฮะจู่ๆก็เห็นเมียเนี่ยเป็นผีกระสือ ก็เลยเข้าไปทำร้ายซ้อมกระทืบเสร็จแล้วก็ใช้มีดปังตอเนี่ยสับคอภรรยา
ครับ
เพราะคิดว่าสับคอผีไม่ได้คิดว่าได้ ฆ่าภรรยาของตัวเอง จากนั้นก็ ลากส่วนตัวเนี่ยออกนอกบ้านและหิ้วส่วนหัวไปทิ้ง ให้ไก่กินแต่มีคนมาเจอก่อนตนเองมีหูทิพย์ได้ยินเสียงหลังก่อเหตุซ่อนตัวอยู่ในเล้าไก่ตลอดไม่ได้ไปไหนจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ออกจากบ้านไปจึงเข้ามาในบ้านเพื่อเปลี่ยนเสื้อเนื่องจากเต็มไปด้วยคราบเลือดแต่ว่าถูกจับได้ในที่สุด
อืม
หลอนนะฮะ คืออาการหลอนนะ
ค่ะ
โอ้
หลอนยาใช่ไหม
ใช่
อืม
นะฮะ ไอยาพวกนี้นะคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกกันนะฮะว่ามันมาในทุกรูปแบบจริง
แล้วก็จับไม่มีหมดนะ
ค่ะ
ๆแล้วตลาดใหญ่ตอนนี้ที่มันเริ่มก็คือตลาดของน้องๆหนูๆเยาวชน
ใช่
ครับ
อืม
ไอยาอีลาบูบูจำได้ไหมฮะนะ
ที่เราเคยมานำเสนอไปตอนนั้น
ครับก็มีข่าวล่าสุดออกมานะครับว่าตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงรายพร้อมด้วยตั้งแต่ผู้บังคับการตำรวจภูธรเชียงรายรวมไปถึงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านดู่เขาร่วมกันสอบปากคำผู้ต้องหา4คนซึ่งเกี่ยวพันมากับการยึดยาอีลาบูบูได้ที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งแหละในเชียงรายตั้งแต่วันที่
ค่ะ
25 กรกฎาคมทีนี้ไอ้4คนที่จับได้เนี่ยย้ำอีกทีมีชื่อนาตยาหรือพลอยอายุ 27 ณัฐชัยหรือเอิบอายุ 42 อัมพันธ์หรือโออายุ 42 กุศรินหรือ1อายุ 28 แล้วที่เขาจับได้ในยาอีลาบูบูเนี่ยนะปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เขาสืบทราบได้บอกว่าตอนแรกนาตยาเนี่ยหลบไปอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในเชียงรายก็เลยเอาหมายจับเข้าจับกลุ่มแล้วก็เจอผู้กระทำผิดอีก3คนยึดยาอีลาบูบูได้จำนวนหนึ่งหลังจากนั้นก็เอามาสอบปากคำถึงที่มาที่ไปก็ปรากฏว่ารู้ไหมครับว่าเอายาอีนี้ไอยาอีลาบูบูมาจากไหน ซื้อมาจากไปรษณีย์ฮะ จากกรุงเทพเอามาขายที่เชียงราย ก็ตอนนี้จะขยายผลจับกลุ่มนะครับ แต่ก็ยอมรับว่าตำรวจบอกยอมรับว่ายังมีผู้เสพอยู่ ก็เดี๋ยวจะต้องดำเนินการไป ทีนี้เขายึดทรัพย์ได้มีทั้งรถ BM รถเก๋ง Honda รถจักรยานยนต์รวมถึงเงินอีกล้านกว่าบาทอ่ะอันนี้ก็เป็นการขยายผลให้ฟังกันแล้วกัน
ใช่ แล้วก็ต้องเฝ้าระวังเพราะว่าวันนี้เนี่ยทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะคุณหมอไพโรจน์เนี่ยออกมาเตือนภัยนะแล้วก็ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองด้วยต้องเฝ้าระวังเพราะว่าเจ้าตัวยาอียาเลิฟ Happy Water หรือว่าจะเป็นในรูปลักษณะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยวันนี้มันกำลังระบาดแล้วก็อันตรายเนี่ยคืออันตรายถึงชีวิตเตือนภัยสำหรับนักเที่ยวกลางคืนนะแล้วก็รวมไปถึงเด็กเยาวชนด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยอาจจะต้องติดตามแล้วก็ดูพฤติกรรมของน้องๆหนูๆในบ้านเพราะว่าถ้าเกิดพบพฤติกรรมเสี่ยงนะต้องมีการเข้าไปพูดคุยโดยที่เราไม่ใช้ความรุนแรงเพราะว่าเรามีเรื่องของการบำบัดยาเสพติดอยู่แล้ว
ครับเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามข่าวเศรษฐกิจกับพี่ต้อมณรงค์กันครับ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย